เลือกเจ้าของด้วยการให้ และเมื่อยอมรับโดยสมัครใจ มันจะเริ่มทำพิธีทันที ฝนหน้าเสีย พิธี พิธีอะไรเจ้าคะ พระอาจารย์ตอบว่า พิธีบูชายัญแบบโบราณ ที่ใช้ชีวิตคนไทย เป็นเครื่องสังเวยให้เจ้าฤๅษี ฝนรีบกลับบ้านมา แต่ทันทีที่เหยียบเข้าบ้าน เธอเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ตรงกลางห้องโถง ตาฟองนั่งขัดสมาธิอยู่ต่อหน้าหัวพระพิฆเนศ รอบตัวเต็มไปด้วยเศษใบไม้แห้ง น้ำมันหอม และเส้นด้ายสีแดงพันรอบตัว ตาของแกหลับอยู่ แต่ริมฝีปากขยับเป็นภาษาที่ไม่ใช่ของโลกนี้ คืนนั้น คืนเดือนดับ บ้านทั้งหลังของตาฟองเหมือนถูกแช่แข็งไว้ในห้วงเวลา อากาศเย็นยะเยือกผิดฤดู ฝนตัดสินใจจุดธูปสามดอกหน้าองค์พระพิฆเนศ แล้วอธิษฐาน ถ้าตาน้อมรับโดยไม่รู้ ขออย่าพาแกไป ขอให้ข้าเป็นคนจบเรื่องนี้เอง แต่แทนที่จะรู้สึกเบา ฝนกลับได้ยินเสียงฝีเท้า ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นฝีเท้าเปล่า เดินลากตามพื้นไม้เก่า ทีละกึก ทีละกึก แล้วเสียงนั้นก็มาหยุดหน้าประตูห้องพระ เธอใจเต้นแรง รีบเปิดประตูออกดู